ดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์กลางหุบเขาที่เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติที่ใครมาต่างก็หลงรัก เพราะมีความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรม มีแม่น้ำอยู่สายหนึ่งที่เป็นศูนย์รวมความมีชีวิตชีวา ชื่อว่าแม่น้ำซองกาเรีย มีสะพานแห่งศรัทธาเป็นสะพานไม้ที่ทอดยาวที่สุดในประเทศไทย อย่างสะพานมอญ มีประเพณีเก่าแก่อย่างการตักบาตรมอญ มีซากโบราณสถานที่จมน้ำเป็น unseen เมืองไทย และทั้งหมดที่ผมพูดมาก็คือสังขละบุรีกับเกาะล้อพาเที่ยว วันนี้ผมก็ได้ขับรถกระบะพันแกร่งที่ถูกพัฒนาขึ้นมาให้ดุดันมากขึ้น หล่อขึ้น แล้วก็เท่ขึ้นกับ Nissan Navara Pro 4X ที่พร้อมลุยกับเราไปทุกเส้นทางกับแนวคิด Unbreakable Design ที่บ่งบอกถึงการใช้งานที่สมบุกสมบัน เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.3 ลิตร Twin Turbo ที่มาพร้อมกับระบบการขับเคลื่อน 4 ล้อ และยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility เพื่อช่วยให้การขับขี่ของเราง่ายยิ่งขึ้นอีกด้วย เหมาะเลยกับการเดินทางไปสังขละบุรีของผมและทีมงานในครั้งนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมคีแกน พันไมล์วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนะทุกคน และตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาประมาณ 6:30 บริเวณสะพานมอญนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปเริ่มเรื่องราวของเราด้วยสิ่งดีๆกันก่อนเลย เพราะว่าเราจะพาทุกคนไปตักบาตรมอญกันนะทุกคน ซึ่งของในการตักบาตรเนี่ยเราจะสามารถหาซื้อได้จาก2ฝั่งเลยนะทุกคนก็ทั้งฝั่งไทยและฝั่งมอญนะครับผม ซึ่งถ้าเราสั่งชุดตักบาตรจากทางร้านเนี่ยเขาก็จะมีเป็นชุดของชาวมอญบริการไว้ให้ด้วย ซึ่งผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหมือนคนพื้นที่เลยอะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะข้ามไปที่ฝั่งมอญกันนะครับผมเพราะว่าน่าจะใกล้เวลาที่พระจะมากันแล้ว ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อรัญญานะครับผมเป็นเหลนของหลวงพ่ออุตตมะผู้ที่สร้างสังขละบุรีแห่งนี้ขึ้นมานะครับผมและเป็นพระที่ทั้งชาวไทยและชาวมอญเนี่ยต่างนับถือนะครับผมพี่อรัญญาครับคือผมอยากจะสอบถามนะครับว่าความเป็นมาของสังขละบุรีเนี่ยมันเป็นมายังไงแล้วทำไมถึงมีคนมาอยู่กันหลากหลายเชื้อชาติขนาดนี้ล่ะครับ
ต้องอธิบายแบบอีกนิดหนึ่งนะคะว่าจริงๆอำเภอสังขละบุรีเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้สร้างคือหลวงพ่อสร้างจริงๆคือสร้างชุมชนมอญบ้านวังขานขึ้นมาอำเภอสังขละบุรีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยชาวกะเหรี่ยงมาอยู่ก่อนแต่ชาวมอญอพยพมาที่หลัง
อ๋อ ครับ อืม ครับ อ๋อ
แล้วก็อพยพตามหลวงพ่ออุตตมะมาค่ะแล้วก็ท่านก็ไม่ได้จำพรรษาอยู่ที่สังขะแต่พอชาวมอญเนี่ยพอลูกหลานของท่านอพยพมาอยู่ที่สังขะท่านก็เลยย้ายขึ้นมาแล้วก็ท่านก็เลยขอที่ส่วนหนึ่งให้กับหน่วยงานราชการนะคะที่เพื่อที่จะมาสร้างหมู่บ้านให้กับชาวมอญอยู่อะค่ะ
อืม ครับ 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 อ๋อครับ
ก็เลย แต่อยู่กับคนละฝั่งกับตัวอำเภอค่ะ
อ๋อ
ก็คือจริงๆแล้วชุมชนเนี้ยหลวงพ่อเป็นผู้สร้างถ้าไม่มีหลวงพ่ออุตตมะก็ไม่มีชุมชนนี้เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
อ๋อ ทีนี้ผมอยากรู้เรื่องของการตักบาตรอะครับคือผมอยากรู้ว่าการตักบาตรแบบมอญเนี่ย มันมีมานานหรือยังอะครับคือได้ข่าวว่าแบบมันมีมาเก่าแก่มากแล้ว
ใช่ค่ะการคือคนมอญเนี่ยอยู่กับพุทธศาสนาตลอดอะค่ะก็คือเช้ามาทุกคนจะต้องใส่บาตรอะค่ะเพราะว่า
ครับ อืม
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยคืออาหารการกินหายากใช่ไหมคะเขาก็เลยใส่ข้าวอย่างเดียว
ครับ อืม
แต่ถ้าตักบาตรแบบมอญจริงๆจะใส่ข้าวอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วเขามีเวรส่งเข้าวัดอยู่
<laughs> อ๋อใส่แต่ข้าว ครับ
ณปัจจุบันก็คือวันก็12ครัวเรือนจะเป็นข้าวหม้อแกงหม้อ
ครับ
ก็เลยคนมอญก็เลยใส่แค่ข้าวอย่างเดียวแต่ณปัจจุบันเนี่ยค่ะคือพอมีการท่องเที่ยวบูมขึ้นมา
อ๋อ
ชุมชนก็เลยเอื้อกันใส่บาตรให้กับนักท่องเที่ยวก็คือจะมีของแห้งมีดอกไม้ด้วยอะค่ะ
ครับ ครับ อ๋อเพื่อให้เป็นกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้มาทำ
เป็นกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในที่มาเที่ยวอำเภอสังขละบุรีอะค่ะ
ครับ ทีนี้ผมอยากรู้อะครับว่าการตักบาตรแบบมอญกับแบบไทยนี่มันมีความแตกต่างกันไหมครับ
จริงๆการใส่บาตรมันไม่ได้แตกต่างหรอกค่ะแต่คนไทยเนี่ยที่เขาใส่บาตรเขาจะมีข้าวมีกับข้าวรวมไปด้วยแต่ของคนมอญเนี่ยจะใส่ข้าวอย่างเดียว
ครับ ครับ อืม
แต่ด้วยความที่พอนักท่องเที่ยวเขามาเนี่ยเขาได้ใส่ข้าวอย่างเดียวน่ะความรู้สึกของเขาเหมือนว่าเขาได้บุญไม่ครบ
อ๋อ อ๋อครับ
ชุมชนก็เลยต้องเอื้อให้มีทั้งน้ำ
อืมครับ
มีทั้งข้าวมีทั้งแกงคือรวมอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วทำไมเวลาตักบาตรเราจะต้องใส่ชุดมอญเหรอครับที่นี่
ค่ะ ก็คือชุดมอญเนี่ย เวลานักท่องเที่ยวน่ะเขาไม่รู้ถ้าเขาจะซื้อไปเนี่ยเขาไม่รู้จะไปใส่ที่ไหน
ครับ
แต่ถ้าเขามาเที่ยวที่สังขะเขาได้แต่งชุดมอญด้วย
อืม
ได้ถ่ายรูปบนสะพานก็คือเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมกับชุมชนในชุมชนนะคะ
อืมพี่ครับคือตอนนี้ผมหิวมากเลยอะผมอยากกินอาหารที่แบบมีความเป็นมอญนะมีไหมครับแบบ original เลยอะครับ
จริงๆถ้าณตอนนี้ถ้าอยู่ในโซนของสายสะพานไม้เนี่ยจะเป็นโจ๊ก ก็คือจะมีข้าวต้มมีโจ๊กมีแกงฮังเลกินกับโรตี
อืม ครับ
โอ่งอะค่ะกินกับโรตีโอ่งอะค่ะแต่ว่าจริงๆอาหารของคนมอญจริงๆถ้าทานอาหารช่วงเช้าก็จะมีขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วย
ครับ อ๋อครับ อ๋อเฮ้ยน่าสนใจ
ค่ะขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยเราก็ต้องไปทานตรงข้างหน้าถนนใหญ่อะค่ะมันจะมีที่เขาทำแบบดั้งเดิมเลย
ครับ อืมครับ
เราไม่ได้เอื้อให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ครับ
คือถ้านักท่องเที่ยวอยากทานแบบ ดั้งเดิมจริงๆต้องไปทำตรงนั้นค่ะแต่ถ้าโซนตรงนี้เขาจะเอื้อให้กับนักท่องเที่ยวก็จะเป็นรสชาติก็จะผิดไปจากดั้งเดิมไปนิดนึง
อ๋อโอเคครับ อ่าแต่ก็คือมีความคล้ายคลึงกันอยู่
ใช่คล้ายคลึงแต่ว่าทานได้แต่ว่ามันจะไม่เป็นดั้งเดิมของคนมอญค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
พี่ครับก่อนจะจากกันไปช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
คือผมอยากรู้ว่าคำว่าหล่อมากภาษามอญพูดว่าไงเหรอครับ
เจ
เจ
ชันลาน
เจียชันลาน
เจนะคือเราใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ครับ
ชันลานเนี่ยเราก็ใช้ได้ทั้งเด็กแต่ถ้าผู้ใหญ่เราจะไม่ใช้คำว่าชันลาน
อืมครับ
แต่ว่าถ้าเด็กๆแล้วก็วัยรุ่นเราก็ใช้คำว่าชันลาน
อืมเจียชันลาน
ใช่ค่ะแล้ว
ขอบคุณที่ชมนะครับ
ตั้งกุลระอาว
<laughs> ฟังไม่ออกแต่ว่าขอบคุณครับ
ตั้งกุลระอาวแปลว่าขอบคุณครับ
อ๋อตั้งกุระอาว
ก็คือภาษามอญค่ะจะคล้ายๆกันค่ะ
นี่นะทุกคนขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยตรงนี้เขาก็จะให้ใส่พวกเครื่องปรุงได้เต็มที่นะ มีพวกผักอะไรแล้วก็กระเทียมเจียวด้วยแล้วก็ใส่ประมาณนี้แล้วเขามีสูตรเด็ดด้วยนะทุกคนเป็นวิธีการปรุงของเขาก็คือต้องใส่น้ำมะขามเปียกน้ำปลานะครับผมแล้วก็พริกป่นนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับเมนูนี้นะครับผม อ่า นี่ใส่กันเลยน้ำมะขามเปียกอย่างแรก ของชอบ ภาพ รสชาติเขาจะแบบว่ามีความเป็น ธรรมชาติอร่อยแล้วก็ได้กลิ่นสมุนไพรนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมติใครกินแล้วรสชาติมันยังแบบว่าไม่เข้าที่เนี่ยก็คือปรุงเพิ่มได้เลยนะครับแต่ว่าผมว่าเท่านี้ก็อร่อยแล้ว อืม เดี๋ยวพาทุกคนไปอีกร้านหนึ่งดีกว่าเรามีอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวจะพาทุกคนไปนะครับ อย่างที่เราสั่งเนี่ยก็คือจะเป็นโจ๊กหมูนะครับผมหรือเปิดได้เกริดนะครับผมแปลว่าโจ๊กในภาษามอญนะครับแถมตามโต๊ะเนี่ยเขาก็จะมีเป็น หมายเลขโต๊ะของเราเขียนไว้ด้วยนะครับผมเป็นภาษามอญนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเราสามารถเติมหมี่กรอบได้แบบไม่อั้นเลยก็คือสามารถเติมเครื่องเคียงได้แบบเยอะมากนะครับ โจ๊กที่อร่อยมากนะครับแล้วก็มีกลิ่น smoky ด้วยนะครับผมแล้วก็หมูเนี่ยมันหมูนุ่มแล้วก็หอมครับผม นอกจากเรื่องของอาหารการกินและการแต่งกายแล้วสะพานมอญหรือสะพานอุตมานุสรณ์เป็นสะพานข้ามแม่น้ำซองกะเรียไปยังหมู่บ้านมอญที่เราข้ามไปเมื่อเช้านี้ก็มีเรื่องราวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีเพราะว่าสะพานนี้เป็นสะพานไม้ที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทยและเป็นสะพานไม้ที่มีความยาวเป็นอันดับ2ของโลกสะพานนี้เนี่ยเป็นสะพานแห่งศรัทธาที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนช่วยกันสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมาบนสะพานเนี่ยเราก็จะได้เห็นเด็กๆแต่งกายด้วยชุดมอญและพร้อมที่จะเข้ามาพูดคุยกับเราตลอดเวลาเพราะพวกเขาคือมัคคุเทศก์น้อยเขาแค่ต้องการจะบอกเล่าเรื่องราวของบ้านเกิดของพวกเขาโดยไม่ต้องการแค่เงินเป็นสิ่งตอบแทนแต่ต้องการบอกเล่าให้เราฟังด้วยจิตใจรักบ้านเกิดนั่นเอง
หากเมื่อวันที่ 28 เดือนกรกฎาคมนะคะ พศ 2556 ค่ะ หากวันอาทิตย์6 โมงเย็นนะคะโดนน้ำป่าไหลหลากค่ะ สะพานแม่หักเขาจะเริ่มสร้างสะพานด้านล่างนะคะชื่อว่าสะพานลูกบวบค่ะ มีความยาว 350 เมตรนะคะ เมื่อก่อนนะคะ สะพานลูกบวบนี้นะคะ ก็จะยาวไปถึงฝั่งไทยเลยค่ะ แต่มีเรือลำใหญ่ข้ามไปทางเดินทางขึ้นไม่ได้เลยเขาก็ตัดไปฝั่งแล้วขึ้นกลายเป็นท่าเรือนะคะค่ะพี่เจ้าหลังคาเสียมใต้ฝั่งด้านนู้นไหมคะ จะไม่ใช่รีสอร์ทนะคะ จะเป็นจุดชมวิวของเทศบาลค่ะ พี่สามารถกางเต็นท์นอนฟรีได้ค่ะ แต่พี่ต้องไปพบเต็นท์มาเองนะคะค่ะเมื่อก่อนนะคะเคยมีสะพานด้านล่างนะคะ เด็กข้าม1 บาทค่ะ ผู้ใหญ่ข้าม2 บาทนะคะ แต่ตอนนี้เขารื้อไปหมดแล้วค่ะเขามาเก็บค่าซ่อมแซมสะพานไม้นะคะ
อืม
ค่ะพี่เจสะพานด้านนู้นไหมคะชื่อว่าสะพานแดงนะคะ มีความยาว
ครับ
250 เมตรนะคะ ใช้ไปเข้าวัดศรีสุวรรณารามได้ค่ะ เป็นทางลัดของคนกะเหรี่ยงนะคะชื่อจริงสะพานแดงสะพานศรีสุวรรณคีรีนะคะ คือมีแม่น้ำสามสายค่ะสายแรกซองกะเลียค่ะ ซองกะเลียอยู่ใต้สะพานนี้หมดเลยค่ะ ซองกะเลียไหลมาจากน้ำตกตะเคียนทองนะคะลาดน้ำมาจากทุ่งใหญ่นเรศวรนะคะสายที่สองแม่น้ำบิ๊กคลี่ค่ะแม่น้ำบิ๊กคลี่หลังเจดีย์พุทธคยาฝั่งด้านนู้นนะคะ
ครับ
แม่น้ำบิ๊กคลี่ไหลมาจากความประเทศพม่านะคะสายสุดท้ายลันตีค่ะลันตีหลังเขาฝั่งด้านนู้นนะคะสามสายมาจบกันที่หน้าโบสถ์นะคะแควน้อยแควใหญ่ลงกันเป็นแม่น้ำแม่กลองค่ะ
อ๋อ
เป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำแควน้อยค่ะ ค่ะพี่เจอสะพานด้านนู้นไหมคะชื่อว่าสะพานปูนนะคะ มีความยาว
ครับ
150 เมตรค่ะ ชื่อจริงชื่อว่าสะพานดาวาระนะคะ เมื่อก่อนนะคะรถแค่ข้ามสะพานนี้ด้วยค่ะ แต่สะพานนี้หักไปเลยค่ะให้ข้ามสะพานด้านนู้นนะคะค่ะสะพานนี้นะคะเมื่อก่อนนะคะยาวไปถึงแม่ไม้รีสอร์ทฝั่งด้านนู้นนะคะ มีความยาว 850 เมตรค่ะ เขาตัดไปเหลือ 447 เมตรนะคะ เมื่อก่อนนะคะสะพานนะคะจะมี 2 อันดับค่ะ อันดับหนึ่งก็จะคือสะพานพม่าค่ะ สะพานอุเบนค่ะอยู่ที่พม่านะคะ สะพานที่ 2 คือสะพานมอญค่ะ มีความยาว 850 เมตรนะคะ ค่ะ แต่ตอนนี้แบบเขาตัดไปเหลือ 447 เมตรนะคะ ค่ะ เมื่อก่อนนะคะ จะไม่มีสะพานนี้ค่ะ มีแต่สะพานนู้นสะพานเดียวนะคะ หลวงพ่อตมะเห็นชาวมอญเดินข้ามฝั่งนู้นไงเขาก็เลยสร้างสะพานนี้ให้เชื่อมต่อกับฝั่งไทยนะคะ
ครับ
เลยตอนนี้นักท่องเที่ยวก็จะมาชมวิวได้หรือว่ามาชมบรรยากาศได้ค่ะ
โอเคขอบคุณน้องน้ำตาลมากครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และนอกจากนี้นะทุกคนที่สะพานมอญแห่งนี้เนี่ยใครที่มาอาจจะเป็นความทรงจำของใครหลาย ๆ คนเลยที่มาสะพานนี้แล้วจะต้องเจอก็คือ jumper แห่งลุ่มแม่น้ำซองกาเรียนะครับผมคือต้องบอกกันว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่มีแล้วเพราะว่ามันอันตรายนะครับแต่ถ้าใครยังอยากกระโดดน้ำซองกาเลียเนี่ยก็สามารถกระโดดได้ทางนู้นเลยนะครับผมสะพานลูกบวบสะพานที่ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงที่สะพานมอญแห่งนี้ชำรุดในช่วงปี 2556 นะครับผมและเดี๋ยวช่วงต่อไปผมจะพาทุกคนไปชมกับไฮไลท์ของสังขละบุรีที่ใครมาจะต้องไปกันเลยนั่นก็คือ เมืองบาดาล อุ้ย
สนับสนุนรายการโดย ผ้าเบรกเบนดิกซ์
ตอนนี้เราก็ไปหาคนที่จะพาเราไปทำกิจกรรมยอดนิยมของที่นี่กันนะครับอ้าวใช่ลุงเนนไหมครับเนี่ย
ใช่ครับหนู
อ๋อขอขึ้นไปได้ไหมครับ
ได้เลยครับหนูได้เลยครับ
เป็นไกด์ที่เราจองไว้นะครับผม <laughs> โหสวัสดีครับลุงเนน
ครับสวัสดีครับหนู
โห ในทีนี้ลุงเนนผมอยากรู้ทำไมวัดหรือว่าเมืองโบราณถึงไปจมอยู่ใต้น้ำได้ล่ะครับ
อ๋ออันนี้มันถ้าเรื่องจะเล่าก็เรื่องยาวหน่อยหนูเพราะที่มันเป็นเมืองบาดาลหรือวัดจมน้ำเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยอำเภอสังขละบุรีเก่าอยู่ตรงนั้นแล้วก็พอสร้างเขื่อนปั๊บน้ำจะท่วมเลยครับน้ำท่วมปั๊บคราวนี้พวกชาวบ้านพ่ออำเภอก็เขาสั่งให้อพยพยกย้ายขึ้นมาอยู่นะที่ปัจจุบันนะ
อืมครับ อ่า
และที่นั้นก็เลยเป็นที่หัวของเก่าๆยังเป็นพวกวัดวาอารามหรือชาวบ้านหรืออะไรตลาดโรงพักอะไรอยู่นั้นหมดเลยเขาก็เลยย้ายอันนั้นก็ปล่อยให้จมโดยธรรมชาติ
ครับ อ๋อ
แต่ช่วงหน้าแล้งถ้าน้ำลงคือว่าทุกอย่างที่อยู่น้ำจะโผล่หมดเลยครับ
แล้วลุงครับอย่างวันนี้ที่เราจะไปกันเนี่ยเราจะไปวัดไหนกันบ้างล่ะครับ
อ๋อที่จะไปนะฮะที่ว่าจุดแรกนี่ก็จะเป็นวัดวังวิเวการามแล้วก็วัดที่สองก็วัดสมเด็จวัดไทยแล้วก็วัดที่สามวัดศรีสุวรรณาราม
โอเคครับงั้น
ใช้เวลาก็ประมาณชั่วโมงครึ่งหนูครับ
อ๋อชั่วโมงครึ่งสำหรับทั้งหมดใช่ไหมครับ
ทั้งหมดนะทั้งหมดนะ
งั้นเราไปกันเลยไหมครับ
ได้เลยครับหนูลุงพร้อมอยู่แล้วครับ
มาถึงวัดแรกกันแล้วนะทุกคนวัดวังวิเวการามหลังเก่านะทุกคนเป็นวัดของชาวมอญที่หลวงพ่ออุตมะกับชาวบ้านที่อพยพอย่างชาวกะเหรี่ยงแล้วก็ชาวมอญเนี่ยช่วยกันสร้างขึ้นมาตามรูปแบบศิลปะของพม่านะทุกคนซึ่งในช่วงฤดูร้อนเนี่ยช่วงมีนาถึงเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่น้ำในเขื่อนลดระดับลงเราสามารถลงไปเดินเล่นข้างล่างได้เลยแล้วก็จะมีเศียรพระหักเอาไว้ให้เราได้สักการะกันอีกด้วยแต่ถ้าเป็นช่วงที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงน้ำขึ้นเราก็จะได้เห็นหอระฆังที่เหลือเพียงแต่โครงสร้างแล้วก็จะมีเป็นเจดีย์สีขาวบนยอดนะครับแล้วก็จะมีตัวโบสถ์ที่ไม่มีหลังคาแล้วแต่ว่าข้างในเนี่ยยังคงเหลือลวดลายศิลปะแบบมอญให้เราเห็นอยู่ณปัจจุบัน ก็นี่ก็คือวัดวังวิเวการามหลังเก่าครับผม ก็มาถึงกับวัดที่2แล้วนะครับก็คือวัดสมเด็จนะครับผมเป็นวัดเดียวใน3วัดที่เราไปในวันนี้ที่ไม่จมน้ำนะครับผมและเป็นวัดของชาวไทยด้วยที่ไม่จมน้ำก็เพราะว่าวัดนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆนะครับผมเดินขึ้นมาประมาณ90 เมตรเนี่ยเราก็จะถึงตัววัดนะครับผมซึ่งจริงๆวัดนี้เนี่ยเป็นวัดร้างนะครับผมที่ถูกทิ้งร้างเมื่อครั้งย้ายอำเภอสังขละบุรีนะครับผมแล้ววัดนี้เนี่ยถ้าเราเข้ามาเนี่ยจากประตูหน้าเนี่ยเราก็จะได้เห็นพระพุทธชินราชองค์ที่17ที่สภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็จะมีต้นไทรต้นใหญ่อยู่โดยรอบนะครับผมและที่เนี่ยยังมีข้อปฏิบัติที่เรียกว่าแนะนำเลยก็คือการขอพรครับผมซึ่งการมาที่เนี่ยเราจะขอพรได้ทั้งหมด3ข้อนะครับผมโดยท่านต้องปฏิบัติตามดังนี้นะครับผมก็คือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ให้เอามือขวาแตะประตูขวาแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็ให้เอามือซ้ายแตะประตูซ้ายนะครับผมแล้วก็ขอพรตรงนี้เลยครับแต่ข้อแรกเนี่ยต้องขอให้เราเข้าโบสถ์ได้ก็คือขอเจ้าที่เจ้าทางว่าขออนุญาตเข้าไปในโบสถ์นะครับแล้วข้อที่2เนี่ยก็ขอพรอะไรก็ได้ข้อ3ก็ขออะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยแล้วก็เดินเข้าไปในประตูโดยห้ามเหยียบธรณีประตูนะครับผมแล้วก็เดินเข้าไปสักการะอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ออกทางประตูหลังโดยห้ามเหยียบธรณีประตูและพรของท่านก็จะสมหวังนะครับผม มาถึงวัดสุดท้ายแล้วนะครับก็คือวัดศรีสุวรรณนะครับผมเป็นวัดของชาวกะเหรี่ยงนะครับผมเป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดแล้วก็จมอยู่ใต้น้ำลึกที่สุดในบรรดา3วัดที่เราพาทุกคนมาในโดยเราจะสามารถลงไปเดินข้างล่างได้เฉพาะช่วงมิถุนาถึงช่วงกรกฎาคมนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็คือจมมิดเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่ารู้แล้วกันว่าข้างล่างเนี่ยมีวัดศรีสุวรรณอยู่นะครับผมก็เท่านี้นะครับกับวัดศรีสุวรรณ ก็ได้เห็นไปแล้วนะครับกับไฮไลท์ของสังขละบุรีนะครับผมใครที่มาสังขละเนี่ยแนะนำเลยนะครับผมต้องไปชมเมืองบาดาลนะครับต้องนั่งเรือไปชมเพราะว่าแบบมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหาได้จากที่อื่นเลยนะครับผมเพราะว่าถึงแม้มันจะเป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาแต่มันสามารถอยู่กับธรรมชาติได้อย่างสวยงามแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมแถมในแต่ละสถานที่เนี่ยมันยังมีเรื่องราวของคนที่อาศัยอยู่ในสถานที่นั้นๆซ่อนอยู่ด้วยนะครับผมแนะนำจริงๆคือสุดยอดมากๆสนุกมากครับกับทริปนี้ ยังไม่หมดครับเรื่องราวของสังขละบุรีของเรามาพูดถึงของกินยามเย็นกันบ้างเพราะว่าที่สังขละบุรีเขามีตลาดนัดตอนเย็นด้วยที่นี่ก็เต็มไปด้วยของกินแบบเลือกไม่ถูกเลยแต่ดันมาสะดุดกับร้านหนึ่งเป็นร้านยำข้าวสวยพม่าเป็นอาหารกินเล่นหรือจะนำมากินกับข้าวสวยก็ได้
I'm not a joyride, a hit and run. I thought I loved you.
อีกร้านหนึ่งที่ขายดีมากตอนไปถึงเนี่ยเหลือแค่ 4 ชิ้นเท่านั้นอย่างซามูซาเป็นอาหารพม่าอินเดียที่ได้ผสมมันและก็หัวหอมไว้ด้วยกัน
Both ways before you cross me, baby, 'cause I don't break for boys. I'm moving on.
สำหรับสังขละบุรีถือเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาลองเที่ยวมีหลายๆสิ่งที่ตัวผมเองรู้สึกประทับใจทั้งธรรมชาติที่งดงามและแปลกตาผู้คนที่สุดแสนจะน่ารักและก็ใจดีแต่ถ้าที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องราวของสังขละบุรีนี่แหละคือมันดีมากเลยนะสำหรับผมจากชุมชนที่จะต้องเจอกับปัญหาแต่พวกเขาก็ช่วยกันแก้ปัญหาและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและนี่ก็คือการท่องเที่ยวสังขละบุรีแบบเกาะล้อพาเที่ยว
Just enjoy the show, watch me as I go. I'm moving on.